คนเรา เลือกเกิดเองไม่ได้ เลือกจนหรือรวยไม่ได้ แต่เลือกที่จะทำได้ เลือกที่จะทำในสิ่งที่ดี หรือสิ่งที่ไม่ดีได้
ไปไกลได้ไปรถ
ชีวิต อาจจะสิ้นหวัง ท้อแท้ หากแต่คุณเลือก เลือกที่จะเป็น เลือกที่จะทำ ต้นทุนชีวิตของคนเราต่างกัน สิ่งที่ตามหาก็ต่างกัน การให้ แม้เพียงเล็กน้อย อาจยิ่งใหญ่สำหรับผู้ได้รับ ทางเดินของชีวิต ขึ้นอยู่กับคุณจะเลือก แล้วคุณล่ะ จะเลือกแบบไหน การทำความดี ไม่เลือกเวลา สถานที่ โอกาส หรือทำกับใคร แต่สิ่งที่คุณได้ทำลงไป อาจจะยิ่งใหญ่สำหรับใครบางคน หากคุณรู้อนาคต คุณจะหยุดทำความดีไหม หากคุณเลือกที่จะทำดีแล้ว ความดีที่คุณทำจะอยู่กับคุณ แม้เลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกทางเดินได้ การให้ การแบ่งปัน อย่ารอให้สายเกินไป แล้วคุณล่ะ สร้างความดีแล้วหรือยัง?